วัสดีค่ะสบายดีสู่กูสู่คนสู่หมองสู่บอน จ้า จ้าสบายดี เด้ย น้องแคนสบายดีลูกยังเห็ดปีพี่น้อง เด้ย มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย พอๆกับส่องน้องอัมมี่พี่น้อง เนาะมาส้มเด็กๆเกี่ยวข้าวเพิ่นสิไปโรงเรียนเนาะกินข้าวแล้วแล้วก็มาช่วยพ่อช่วยแม่โอ้ยหูความแท้ๆพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วแล้วก็สะอ้อนพี่น้อง ออนซอนพี่น้องเอ้ยเพิ่นเลี้ยงลูกมาดีพี่น้อง เนาะ เพราะว่าแต่ละคู่แต่ละคนหูเวียกหูงานเบิดนะสวยสู้ น้อย เกี้ยวลูกอืม สามแล้วน้องเพตตี้นะ <laughs> โอ้ยลูกหละ คอยเกี่ยวเด้อลูก ขมุกขมุมอยู่ ผู้น้องเพตตี้นะ อืมผู้ โอ้ยลูกเอ้ย แต่คือมาจบแท้นั่นนะโอ้ย แพตตี้คือไว้แท้ลูก คอยเด้อลูกเด้อ หุ้ยแกล้งเลย <laughs> ยะบ่ทันหมู่โอ้ยลูกหลา <laughs> โอ้ยสั่งได้เลย โอ้ครอบครัวขยันพี่น้อง อืม จังแม่นจบพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อนะอันเกี่ยวข้าวก่อนว่าจะได้มาโรงเรียนมื้อเช้านี่กะเออ
ตอนเช้าเราขึ้นมาปั้นข้าว
อืม เกี่ยวข้าวตอนเช้าปั้นข้าวแล้วไปโรงเรียนพอตอนเที่ยงมาก็ช่วยพ่อแม่อีกจังได้ไปเรียนเนี่ยพี่น้อง อืมตั้งจบอะไรอีหลอ แพตตี้เจ้าบอกคายบ่ลูกเสือแขนฉันลูกหล่ะ
เกี่ยวระวังนะลูกอย่าเกี่ยวก็จะจะเกี่ยวไว้ดีกว่า
อืมบ่คายบ่ลูก หือว่าซั่นทนแดดทนฝน อืม โอ้โอ้ยลูกเอ้ย จบแท้ๆ
น้องบอยผู้มาหาแท่งก็เลยเศร้า
ว่า คิดฮอดลุงบอยบ่ลูก น้องแคนคิดฮอดลุงบอยบ่ลูก คิดฮอดพ่อบ่ น้องแคนก็ใส่หมวกคักแน่พี่น้อง น้องแพตตี้น่ะทนแดดทนฝนบ่มีหมวกบ่มีกุ๊บเลย ฮะใช่ลูก ไปเฮ็ดอะไรอันนั้นน่ะ
คันจุ่ม
คันตุ่ม <laughs> ตัวก็เป็นพี่น้อง อืม อืม
น้องแพตตี้สิได้กินขนมจากผู้ใหญ่ใจบุญแล้ว
อื ม แม่น โอ้ยพี่น้องเอ้ย โผ ตั้งหูความโผสลาดเด้ น้องแพตตี้ อันป้าลุงบอกว่าอันแพตตี้เอ้ยเฮียนเก่งๆเด้อว่าซั่น โดยตั้งใจเฮียนเด้อลูกเด้อ โดย
ตั้งใจเรียน
เพลงก็ฮ้องเป็นแล้วว่าซั่น
นั่งจะเพลงเขียนมันก็ได้เขียน
เขียนฮอดบ่ได้เขียนก็เขียนคือกันนั่นแหละถามเราเราว่าเขียนอยู่
เป็นของเก่ายังไงนะ
<laughs> น้องแพตตี้ย่ำบ่ทันโอ้ เกาะกระตั้มต่ำระวังเด้อลูกเด้อ
ลงมายังเจ้าสีดำ
<laughs> อย่าเหนืออ่อนดำบ่ลูก
ดำอยู่แล้ว
<laughs>
บ่แม่นสิบ่มักว่าซั่น
แม่ก้อนใหญ่ อย่าเฮ็ดนั่นนั่นลูกล่ะ
อืม แล้วกองใหญ่
ยายไปลูกมันจะ
เราเราคิดว่าเกี่ยวได้หลายเลยกองใหญ่พี่น้อง
ไม่ไม่หมอคุณอ่ะ
<laughs> เก่งแท้น้องแพตตี้นี่เฮ้อ อย่าเกี่ยวตามหลายลูก อืมระวังเด้อลูกเด้อ โอ้ยสมาจบเถอะเด้พี่น้องเลย น้องนั้นก็ทนแดดทนฝนพี่น้อง บ่ได้เกี่ยวแต่มาให้กำลังใจตลอดเวลา
สวัสดีปะลุง
ยกเว้นยามนอนพี่น้อง
ล้างกล้องปะลุง
สบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดีอยู่หลังกล้องพี่น้องเอ้ยน้องออนพี่น้อง
อืม
<laughs>
นี่
เฮ้ย
กูจะหากินขนมแล้ว
<laughs>
ไปดิดู ความบิด
เนี่ย
เกี่ยวเกี่ยวลูกหลาน
เกี่ยวแล้วลูก บ่ให้น้องลูกล่ะ น้องเพชรติพี่น้อง อืมจบแท้จบป่าลุงบอยเอ้ยเบิ่งแน่ลูกเจ้าน่ะลงมาเกี่ยวข้าวได้ลุงสมาจบแท้ๆสิไปโรงเรียนเพราะว่ามาเกี่ยวข้าวก่อน อืม <laughs> เมื่อยถีบรถบ่ลูก ฮะถือน้ำไปบ่มื้อนี้กะ
น้ำไปตุกหนึ่ง
เอ อมื้อน่ะก็เห็นถือน้ำไป
พอได้ลูกหลานกล้องตัวนั้น มันใหญ่แล้ว ย้ายไป
อืมแพตตี้น่ะอีซ้ายเขียนกับอีซ้ายเบื้องซ้ายเบิด
เหยียบต้นไม้
ให้เดียวพี่น้องสังเกต อืม สามมือจักแล้วหรือบ่ขนองอำได้นี่ <laughs> ไง
ดำดำกะซ้ำมือ
เออ ใหญ่โพดใหญ่โพ
เต็มที่
อืม
ถ้าเพิ่นแข้งเลยกะดำบ่ไปบ่มา
โอ้
ก็ได้ลูกและด้วย
อืมแม่นแม่นแม่น ใครดอกลูกเขาก็ฮู้จักความ สลาดช่วยพ่อช่วยแม่ ไปติไปใช้ลูก ไปกินน้ำ เราอยากน้ำแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เฮ้ยลูกหลาข่อย ยังนอนแน่นกับน้องแคนบัดนี้ จะหน่อยเพิ่นกลับไปโรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ย เออยังดนอยู่ ใครแน่แต่มื้อนี้อากาศเนาะมันก็ บ่แดดแล้วก็บ่ฝน พอดีครึมๆเด้ อืม คันอีกจักสองมื้อนี่ก่อยน้ำก็มี เนาะ ขนาดนี้จนกรอบ
เต่งน้ำออกแต่ก็ยังบ่ตกยังมีน้ำอยู่
อืม อืม หน้าเฮาหน้าหาใหญ่
ใหญ่เพราะว่าเพิ่นเป็นตุกลูกทางในเพิ่น
อืม อืม อ่อนก็เกี่ยวข้าวช่วยเพิ่นพี่น้อง หน้าน้องอันน่ะข้าวล้มพี่น้องเอ้ย
นี่ก็คันเพิ่นไหวเฮิงเพิ่นเมื่อยยืนเพิ่นก็สิล้ม
เออแม่ เมื่อยืน อืมนางแม่นนะพี่น้อง สมเป็นเด็กคนโตพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจ
โน้ยเกี่ยวโลด
ขอบคุณทีมงานลุงบอย
<laughs> โน้ยบ่เป็นหยัง
ที่เป็นสะพานบุญให้ลูกหลานและก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญเด้อ
โน้ย
ที่มีอุปถัมภ์นำชู ยื่นมือเข้ามาช่วยลูกหลานเด้อ
โน้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ยินดี
มีแห้งสุขภาพเข้มแข็งเด้อ
สาธุ
ทำก็ให้หลั่งไหลเทมาหาหมู่เจ้าเด้อ
สาธุ
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเด้อ
สาธุ
ขอให้ได้บุญหลายๆเด้อ
สาธุเกี่ยวโลดเกี่ยวโลด เกี่ยวข้าวแน่อยากให้พรนำพี่น้องมายามใดเนี่ยบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ยมาหาครอบครัวลูกหกนะ เนาะ เพราะว่า <laughs> อยากนอนแล้วบ่ โดยโดยเอาไปนอนเอาไปนอน เอาไปนอน
เพิ่นเมื่อยยืดกะ
แม่นแม่นทนแดดทนฝนหน่อยๆก็ได้
อยู่นอน
อืมเอาไปนอนโลด <laughs> แม่นแม่น เดี๋ยวขอเกี่ยวสวย ขอเวลาสิบนาที ยังอีกสองนาทีบ่ดน มาหาครอบครัวนี่มีหัวยิ้มทุกทีพี่น้องเอ้ย มายามใดบ่ผิดหวังยามนั้น เนาะ จังใดก็ให้ พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุง พ่อแม่ทุกๆคน เป็นกำลังใจให้ครอบครัวลูกหกพี่น้อง เนาะ เพิ่นทุกข์แต่ว่าเพิ่นสู้ทน สู้ทนทุกๆคนเลยทนแดดทนฝน เนาะพี่น้องเนาะคือเห็นนี่แหละนี่ ตื่นเช้ามาก็ลงเกี่ยวข้าว บัด สิไปโรงเรียนก็ลงเกี่ยวข้าวมาแต่โรงเรียนตอนค่ำนี่ก็ลงอีกนี่พี่น้อง ความหูจักความของข้าเจ้า หูจักความสวยพ่อสวยแม่กตัญญูอีหลีพี่น้องเอ้ย เออเจ้าของเกี่ยวมาเอาเกี่ยวบ่ลูก อืม น้องเพตตี้คนสวยของข่อย คนจบ หูความ ปะบ่ได้มาหานะคิดฮอดว่าซั่น บอกป้าว่าคิดฮอด เลยลูก อุ้ยคันคายคือบ่ลงเสื้อแขนยาวซะลูก หึ แขนยาวมีแต่ตัวปีก เอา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 บ่ใส่หมวกเดี๋ยวนั้นเว้ยบ่เฮ็ดเดี๋ยวนั้นลูกจะได้มันเจาะอันขมอมนะเกี่ยวลูก อืม น้องเอ้ยเฮาก็สิได้อำลาพระจากพี่น้องไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอัมพี่น้อง อย่าลืม อย่าลืมหยัง
สบายดีป่ะลูก
จ้าอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจแพตตี้ในเด้อสิ
บอกเลยลูก ให้กำลังใจน้องแพตตี้แน่
เอาได้ไหม มื้อนี้แพตตี้มาเกี่ยวเขาสะลูก
บอกป้าลุงเลยลูก
แพตตี้มาเกี่ยวเขา
เลย
อีหลาอีหลาบ่ไปโรงเรียนบ่
ไป
ฮะ
ไปลูก ไปโรงเรียน
เกี่ยวเขาแล้วแล้วไปโรงเรียน
เลย
จ้าสบายดีจ้าเป็นกำลังใจให้แพตตี้จ้า
สบายดีป่ะลูก
เนย
สบายดีป่ะลูก
จ้าสบายดีพี่น้อง สบายดีน้องแคน เนยโอ้ยคนจบ